สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเนาะค่ะ พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ก็สิพาออกจากบ้านไปหาย่างป่าคือเก่านั่นเนาะค่ะพี่น้องไปหาเก็บผัก เก็บผักป่า มีหยังก็เก็บนั่นๆเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้หลบอันคนก่อนพี่น้องเอากล้องขึ้นข้างบนหลบคนก่อน คนเพิ่นย่างมาใกล้กล้องเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเราเนาะค่ะเนาะ ชมดอกไม้ดีกว่าชมคนเนาะพี่น้องจ้ะ อันต้นไม้ดอกไม้นี่ก็ต้นถ่ายเทื่อที่แล้วเพิ่นบ่ทันได้บานเนาะค่ะ มื้อนี้มาเพิ่นก็สิเริ่มสิร่วงโรยแล้วค่ะพี่น้อง ใบก็เริ่มออกแล้วฟ้าวถ่ายไว้เพิ่นสิหล่นเบิด ถ้าเพิ่นหล่นเบิดสิบ่ได้ชมความงามของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ต้นนี้ก็อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้องออกมาก็เจอเพิ่นโลด ออกออกจากบ้านมาย่างออกจากบ้านมาก็เจอเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ ก่อนสิไปไสก็ต้องเจอเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ เข้าป่าหาเก็บผักกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ะ มีผักอันใดเราก็เก็บอันนั้นมื้อนี้ แต่ว่าอั่นว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งผักเสี้ยนป่านี้เนาะค่ะพี่น้อง ป่านี้เพิ่นเคยหลายแหม สิพาพี่น้องไปเก็บผักเสี้ยน เอามาคั้นส้มสู่หมู่สู่พวกอยู่อั่นแถวๆนี้ล่ะค่ะ คนไทยนำกันนี่ล่ะค่ะ เผื่อเพิ่นอยากกินนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาแบ่งกัน เพิ่นบ่มีเวลาไปเก็บ เพิ่นบ่ได้ไปเก็บ เราไปเก็บก็แบ่งปันกันเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เข้าป่านำกันพี่น้องจ้ะ มาเด้อค่ะ มาย่างเป็นหมู่ในมื้อนี้ก็มาผู้เดียวคือเก่าล่ะค่ะ มาแนมหลังให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิมาเป็นหมู่กันก็ได้ อย่าให้อยู่ผู้เดียวเด้อค่ะพี่น้อง ย้านแหน่จักหน่อยอยู่จ้า มาค่ะ ไปนำกัน ค่ะ มื้อนี้มีผักใหม่มานำเสนอนะคะ ไปศึกษาเรียนรู้มาหลายช่องทางอยู่ค่ะ เป็นพืชชนิดนี้เขาชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Three Corner Leek เนาะค่ะเนาะ เป็นพืชตระกูลเดียวกับกระเทียมป่า หอมป่า เป็นสมุนไพรค่ะพี่น้อง กินได้ทั้งดอก ใบ หัว เอานำมาปรุงอาหารได้คือจั่งกระเทียมป่า คือหอมป่า คือกระเทียม คือหอมเราเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามีสรรพคุณทางยาคือกันกับกระเทียมพวกนี้เรานี่ล่ะค่ะ แล้วก็หอมเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาก้านดอกก้านใบมาให้เบิ่งเด้อค่ะคลิปหน้า ตอนนี้บ่ทันได้ อั่น เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามันเป็นจั่งใดเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะพี่น้องจ้ะ การสังเกตว่ามันเป็นลักษณะใดที่มันเป็นต้นกินได้ มันสิมีต้นแบบแฝดกินบ่ได้ก็มีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเด้อค่ะคลิปหน้า คลิปนี้ก็เบิ่งดอกไม้งามๆซะก่อน เบิ่งว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นดอกไม้แล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติไปนำกันซะก่อนเนาะค่ะ อุ๊ย กระรอกน้อยเพิ่นมาแล้วพี่น้อง เบิ่งกระรอกน้อยไปนำ พู้นน่ะเพิ่นปีนขึ้นมาน่ะ น่ะ ชมเป็นธรรมชาติสวยๆไปซะก่อนค่ะมื้อนี้ มาค่ะพี่น้องเข้าป่าหาผักเสี้ยนกันจ้า อันเนี้ยก็เริ่มสิทางเข้าป่าผักเสี้ยนแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว มันก็ต้นงามๆเด้พี่น้องนะ อวบๆ แต่บ่ทันเก็บเพิ่นดอกค่ะ มีจุดหมายอยู่ป่าข้างหน้านี่ล่ะค่ะ ป่าเพิ่น เพิ่นเคยขึ้นหลายหลายป่านี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าตอนนี้ข้างทางเพิ่นก็ขึ้นหลายอยู่นี่เห็นบ่ค่ะ เต็มข้างทางเลย เดี๋ยวสิพาไปเก็บป่านั่น เผื่อว่าเพิ่นขึ้น แต่คันเพิ่นบ่ขึ้นก็สิมาเก็บเอาแถวนี้ล่ะ แต่ว่าไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ เนี่ยเริ่ม เริ่มเข้ามาใกล้ป่าที่เราสิไปเก็บแล้วจ้ะ งามอยู่เด้อพี่น้อง ขึ้นหลายหลายช่วงนี้เพิ่นขึ้นหลายผักเสี้ยนเนาะ ออนซอนจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอาเด้อค่ะ สิเก็บไปฝาก เนี่ยค่ะ มาถึงป่าเพิ่นแล้วบาดนี้ เพิ่นเคยขึ้นหลายเพิ่นก็ขึ้นหลายคือเก่าพี่น้องจ้ะ งามงามแต่ลมแรงคักมื้อนี้ ตอนเก็บผักก็สิมีเสียงลมรบกวนแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลมแรงอีหลี นั่งอยู่ใกล้ต้นไม้ก็ต้องระวังพู้นล่ะพี่น้อง ย้านง่าไม้หักใส่หัวเนาะค่ะ ลมแรง แทบสิพัดกล้องหลุดมือพู้นล่ะ ถ่ายยากค่ะพี่น้อง ลมแรงแหม แต่ว่าอังกฤษก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เราสิหามื้อใดบ่มีลมนี่สิยากอยู่ แดดออกแต่ก็ลมคือเก่าค่ะ เอาเก็บผักเสี้ยนกันพี่น้อง บ่เว้าหลายเนาะค่ะ เจ็บคอ เก็บผัก มื้อนี้บ่ได้เอาอั่น มือถือกล้องมาจ้ะพี่น้อง อาจสิมีนิ้วโผล่นิ้วหยังแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เวลาเก็บผักก็บ่ได้เบิ่งมือเจ้าของเนาะลืม ก็สิอาจสิมีมือวิเศษโผล่มาจักหน่อยนะพี่น้อง <laughs> ค่ะ อดสำอดสาเบิ่งเอาเด้อค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ยอดอวบอวบงามงามพี่น้อง มีแต่ยอดอวบๆงามๆเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นหลายอีหลีป่านี่ หลายสิเอาให้พี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ แม่นเบิดล่ะค่ะพี่น้อง หลายคัก งามพร้อม ยอดอวบอวบ อ่อนๆค่ะพี่น้อง อ่อนซอนหลายจ้ะ เก็บซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บใส่มื้อนี้บ่ได้เอาอันนั่นมาเอาถุงมาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ถุงมามันจั่งค่อย ถือสะดวกเนาะค่ะเนาะ พายเอา เก็บได้หลายๆแล้วก็จั่งค่อยใส่ถุงเทื่อเดียวค่ะพี่น้อง เนี่ยถุงเรา เอาเก็บใส่ถุงค่ะพี่น้อง มือบ่ถนัดเทิงลมเทิงหยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บใส่ถุงแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ มันเก็บใส่ถุงมันอั่นบ่ถนัดเนาะค่ะเนาะ ต้องวางกล้องไว้ อ่ะ เก็บใส่ถุงได้หลายเติบแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเก็บผักอันลิ้นปี่ฝรั่งต่อจ้ะพี่น้องไปค่ะ เนี่ยมาถึงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไว้แล้วล่ะ เก็บผักเสี้ยนแล้วจั่งสิมาเอาว่าซั่นนี่ต้นงามงามอวบอวบอ้วนๆจ้ะ เอาต้นเดียวนี่ล่ะค่ะ เอากอเดียวนี่ล่ะ ได้กอนี้แล้วก็สิไปต่อจ้ะพี่น้อง ยอดงามคัก เอาไปหลายก็กินบ่เบิดเนาะค่ะ กอเดียวนี่ก็เหลือเฟือค่ะ ใส่อ่อมได้หม้อบักใหญ่หนึ่งพู้นล่ะ เนี่ยค่ะ งามงามอวบๆเลย กำนี่ก็พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิไปเก็บผักเลมอนบลามเนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า ค่ะ อันนี้เป็นเลมอนบลามเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิมีสรรพคุณหลากหลายคือกันเนาะค่ะ อ่า ถ้าผู้ใดบ่เคยรู้ก็เข้าไปศึกษาได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ในเว็บหลายๆเว็บเพิ่นก็บอกว่ามีสรรพคุณมากมาย มันก็เป็นคล้ายๆ เอ่อ สะระแหน่ หรือคล้ายๆกะเพรา มันก็เป็นสมุนไพรนั่นล่ะค่ะพี่น้อง บาง รสชาติก็สิออกคล้ายๆสะระแหน่ หรือว่า กะเพราหูเสือ หรือว่าเป็นผักอิหยังเกาะล่ะ อ่า ลืมชื่อเพิ่นแหม คล้ายๆใบยี่หร่าอิหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง รสชาติออกสมุนไพรนั่นล่ะ หอมๆจ้ะ เก็บเอาบ่หลาย เอาแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง พอแล้ว ค่ะ ถึงบ้านแล้วก็สิจัดแจงแบ่งผักเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นไปคั้นเอาเองเนาะค่ะ ให้เพิ่นไปเฮ็ดเอาเอง รสชาติไผรสชาติมัน มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ Dang England เสมอมา มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ